แน่นอนนี่คือลักษณะและเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอูฐที่คนส่วนใหญ่อาจยังไม่รู้ อูฐไม่เก็บน้ำไว้ในโหนกฮัมป์ หลายคนเข้าใจว่าโหนกของอูฐเก็บน้ำแต่จริงๆแล้วเก็บไขมันไม่ใช่น้ำ ไขมันในโหนกจะถูกเผาผลาญเป็นพลังงาน และเมื่อถูกย่อยสลายจะปล่อยน้ำออกมาด้วย ผ่านกระบวนการเมตาบอลิซึม อูฐสามารถทนความร้อนของร่างกายได้สูงถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อูฐสามารถปรับอุณหภูมิร่างกายได้ โดยไม่ต้องขับเหงื่อเพื่อประหยัดน้ำ จึงทนอยู่ในอุณหภูมิทะเลทรายได้ดี อูฐสามารถดื่มน้ำได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรในครั้งเดียว หลังจากขาดน้ำมาหลายวันอูฐสามารถดื่มน้ำมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร ภายใน สิบห้า นาที ซึ่งไม่มีสัตว์ชนิดไหนทำได้แบบนี้ เลือดของอูฐมีเซลล์เม็ดเลือดแดงทรงรีโอเวอร์ ต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไปที่มีเม็ดเลือดแดงทรงกลม เซลล์ทรงรีนี้ช่วยให้เลือดไหลได้แม้ในภาวะขาดน้ำ และสามารถขยายตัวโดยไม่แตกเมื่อต้องดูดซึมน้ำปริมาณมากอย่างรวดเร็ว อูฐมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งมาก ระบบภูมิคุ้มกันของอูฐสามารถทนต่อไวรัสแบคทีเรีย และปรสิตจำนวนมากนักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาเพื่อนำไปใช้กับการพัฒนายารักษาโรคในมนุษย์ อูฐมีจมูกที่ช่วยรีไซเคิลน้ำ เมื่อหายใจออกอากาศชื้นจะผ่านโพรงจมูกที่สามารถจับไอน้ำกลับมาใช้ใหม่ได้เป็นการลดการสูญเสียน้ำทางลมหายใจ อูฐมีสองชนิดหลักๆที่คนอาจไม่รู้ต่างกัน ดรอเมเดรีโหนกเดียว พันธุ์ที่พบในตะวันออกกลางและแอฟริกา แบคทรีอันสองโหนกทนความหนาวได้ดีพบในเอเชียกลางเช่น มองโกเลีย